เอาละครับ เนื่องจากว่ามีคนถามมาว่า ไอ ดี ดองเพชรเนี่ยเข้ามาใหม่ควรทำยังไง เป็นผู้เล่นใหม่มีตัวละครไหนบ้างควรเริ่มเล่นยังไงแบบไหนผมขอสรุปในคลิปนี้คลิปเดียวและจะพยายามรวบรัดเนาะแต่ก่อนหน้านั้นพยายามอยากจะบอกว่าผมลงเสมอเลย แต่ก็ถามกันเสมอเช่นเดียวกันครับ เอาง่ายๆ อยากเอามาช่องผมนะ บอกเป็นบรรทัดฐานเลยพิมพ์ว่าปั่น ไอ ดี ในช่องคุณเจอแน่นอน ซึ่งผมลงแม่งแทบทุกเดือนเลย เนื่องจากมีคนถามกูทุกเดือนกูเลยต้องลง จริงๆไม่ไม่ได้อยากลงซ้ำแต่ถามกันทุกเดือนจนกูต้องลง แค่นั้นเองจริงๆไม่อยากบอกซ้ำนะ ดังนั้นคลิปนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของบอกคนที่มาใหม่ และไม่เคยเห็นช่องผมก็ตาม หรือเห็นมาแล้วแต่แบบอ่ะถ้าใครรู้อยู่แล้วในการปั่นผมปั่นยังไงแบบไหน ปิดคลิปนี้ไปเลยนะ ส่วนใครที่ไม่ทราบโอเคงั้นตามมาเดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วกัน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะบอกการปั่นต้องเอา ไอ ดี ของตัวเองให้ดูก่อนว่าเฮ้ยชอบแนวผมไหมถ้าชอบตามมา แต่ถ้าไม่เลื่อนเลย ต้องบอกก่อนประเด็นแรกผมสายฟรีนะอ่ะแต่ไม่ได้ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเติมจริงๆ แต่เติมแบบต่ำต่ำอ่ะ ไอ ดี เนี้ยที่คุณเห็นอ่ะผมเติมอยู่ที่ สองพัน บาท มูลค่า ไอ ดี ที่ซื้อมาคือ หนึ่งพัน ย้ำก่อนนะ หากคุณชอบแนวผมคุณตามผมได้ แต่ถ้าไม่เติมเลยอ่ะได้ไหมได้ได้เหมือนกัน แต่ overboost ของเราจะไม่เท่ากัน ซึ่งผมเติมอะไรไปบ้างต้องบอกอธิบายก่อน ในตอนที่มีคุซันกับไอโบต้นปี ผมเพชรไม่พอครับ เพราะสิ้นปีที่แล้วผมดันเอาไปสุ่มไคโดโลซึ่งมันจำเป็น ผมเลยสุ่มสุ่มเสร็จผมเผื่อไว้แล้วถ้าไม่พอกูบัตรแดงหนึ่งใบ นั่นแหละคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ อันนั้นคือเงินส่วนแรกนะครับ ที่ผมเสียไปเนาะก็คือได้ได้สองเด้ง ผมได้ได้ทั้งไอโบกับคุซันมา ให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อน แต่ถ้าผมไม่ได้สุ่มไคโดโลผมผมจะไม่เสียเงินเลย ชัดเจนนะ ดังนั้นจะไม่ถึง สองพัน นะ โอเคนะโอเคนะ ต้องบอกบอกให้ครบก่อน อันดับต่อมาครับ ผมจะเติม challenge ในกรณีที่มีคูณสองเท่านั้น ถ้าไม่มีคูณ กูไม่เติมเลย ทำไมล่ะ เพราะถ้าคูณสองเมื่อไหร่ เอ่อ มันเรียกว่าตอนนี้แผนของผมอ่ะจะทำ overboost สองร้อย เคลียร์นะ ซึ่ง overboost สองร้อย ตามปกติจะเติมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่เกิน ไม่เกิน โดยเราจะเติมแค่ challenge ตรงนี้ ย้ำแค่ challenge ตรงนี้นะ เติมถึงแค่ไหน โอเค เราจะเอาเศษตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เคลียร์นะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึงเมื่อไหร่หยุดแค่นั้น ผมเลยบอกว่างบไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เศษตรงนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ อ่ะ งบก็ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกัน และคุณก็จะได้ overboost สองร้อย เลย แต่ทีเนี้ยถ้ามีคูณสอง มันจะหั่นราคาครึ่งมาครับ ครึ่งเลย จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน มันอาจจะเหลือแค่แบบ อ่า แปดพันห้าร้อย เก้าพัน หมื่นหนึ่ง มัน มันจะประหยัดต้นทุนของคุณไปครับ ผมเลยเติมแต่เฉพาะที่มีช่วงคูณ ซึ่ง ไอ ดี นี้ระหว่างที่เล่นมีช่วงคูณสอง ถ้าจำไม่ผิดหกรอบเท่านั้นเอง ผมเลยเติมแค่ช่วงนั้น อย่างอื่นไม่เติมเลย ผมเลยบอกว่าผมเติมเงินแค่นี้ มูลค่า ไอ ดี ของผมทั้งหมดต้นทุนอยู่ที่ สามพัน ไม่เกินนี้ ผมเลยบอกว่าถ้าคุณชอบตามผมได้ แต่ถ้าสายฟรีเลยเล่นได้ไหม ก็ได้ คุณก็แค่เอา overboost หนึ่งร้อย จบแค่นั้น แต่คุณก็ถึงอยู่ดี เคลียร์นะ อ่ะ หวังว่าตรงนี้น่าจะชัดเจนก่อนนะ เป้าหมายของเราไม่เหมือนกันนะ ถ้าคุณมีเป้าหมายเหมือนผม overboost สองร้อย งั้นคุณต้องเติม ผมเติม คุณเติม เป๊ะเท่ากัน ส่วนเพชรไม่ต้องพูด เพราะสายที่เล่นอยู่นะตอนนี้ ไม่มีการเติมอะไรที่เกี่ยวกับเพชรเลยทั้งสิ้น ไม่มีเลย ดังนั้นหากคุณเล่นแบบผมจริงๆ ทุกวันเก็บทุกกิจ เก็บครบหมด เพชรคุณกับผมจะเท่ากัน จะเท่ากันนะ ผมย้ำแล้วนะ มันจะมีห่างกันอย่างมากก็ห้าสิบ มันมันจะไม่เยอะมาก คำถามอย่างเดียวคืออีเวนต์พวกนี้คุณเก็บครบหรือยัง ผมถามแค่นี้ของผมอะส่วนใหญ่หมดทุกหน้า ผมผมผมไม่มีเหลือของคุณนะครบทุกหน้าไหม ถ้าไม่ครบไม่ต้องมาถามว่าทำไมเพชรไม่เท่า มึงเล่นไม่ครบเอง จบตรงนี้นะ ผมจบทุกอย่างใน ไอ ดี แล้วนะ เอาล่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะบอกแล้วว่าผมจะเล่นเอ่อเล่นอะไรยังไงมาบ้างในการปั่น ไอ ดี เนาะ เมื่อกี้ต้องอธิบายก่อน เพราะว่าหากคุณเล่นไม่ตรงผม บางคนอาจจะเป็นสายเติมจ๋าเลย คุณไม่ต้องฟังผมก็ได้ คุณไปฟังใครก็ได้ที่เขาเติม คุณไปฟังคนนั้นเลย แต่ช่องผมหลักๆคือสายฟรี ส่วนเติมก็เติมตามผมก็ได้ ผมจะทำโอเวอร์สองร้อย ส่วนคุณไม่ไม่ทำคุณก็ไม่ต้องเติมเลยก็ได้ ก็จบแค่นั้น ก็คือมูลค่า ไอ ดี แค่ หนึ่งพัน จบ เคลียร์นะอ่ะมา งั้นขอเริ่มละ สูตรของผมเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่าผมจะเอาในส่วนของตัวละคร ผมเน้นโอ overboost ก่อน เหตุผลก่อน เน้น overboost ไอ้สองดาวสามดาวตรงเนี้ย ผมจะแลกเพื่อเอา overboost ก่อน บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย มึงนี่ก็เน้นแต่ overboost ผมบอกว่าไม่ใช่ อยากให้เข้าใจก่อน overboost มันคือของแถม คุณฟังดีๆนะ overboost คือของแถม ตอนนี้ overboost ผม แปดสิบแปด นะครับ แต่ rank ยะห้าสิบหก ถือว่าไปได้ไว แต่ไม่ได้เติมนะ นี่ย้ำแล้วนะ โอเค อันดับต่อมาครับ มันดียังไง ผมจะเอาให้ดูเนาะ อันนี้คือ sup สีแดงที่ว่าห่วยที่สุดที่ผมมี อันนี้ห่วยสุดเพราะว่าสีแดงผมไม่มีตัวเล่นเลย เอาให้ชัดตรงนี้นะ สีแดงผมไม่มีตัวเล่น ฟังไม่ผิด ฟังไม่ผิด อ่ะ ผมจะเอาให้ดูครับว่าตอนนี้ sup ผมเท่าไหร่ คุณเห็นไหมว่า sup อยู่ร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นหมายความว่าไม่ว่าสีอะไรจะมาผมเล่นได้ทุกสีครับ แท็กกากไม่เถียง แต่ sup ร้อยหกสิบมันเล่นได้แล้ว โดยที่แท็กไม่ต้องตรงแม่งก็เล่นได้ เคลียร์นะ เน้นตรงนี้ก่อน ขั้นต่ำมันจะอยู่ร้อยหกสิบสี่ทุกสีครับ นี่คือสีที่กากที่สุด โอเคแล้วถ้าอย่างสีน้ำเงิน ผมจัดมาแล้วอยู่ร้อยหกสิบห้า มากกว่าก็นิดหน่อยเปอร์เซ็นต์มีไม่เยอะ ที่เหลือเหลือจะทำ boost สาม จบนะ เคลียร์นะ และอย่างลูฟี่ตัวนี้ผมก็กำลังทำอยู่ และ overboost ก็น่าจะไปที่ร้อยเจ็ดสิบ แน่นอน แน่นอนบอกเลยว่าแน่นอนด้วยนะ โอเค อันดับต่อมาครับ เมื่อกี้คือสีน้ำเงิน สีเขียวล่ะ ผมไม่ได้ทำเลย เพราะว่าอะไร ส่วนใหญ่เนี่ย regen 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 ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เติม เคลียร์นะ ดังนั้นภาพภาพนี้คือน่าจะตอบชัดเจนเนาะ ไม่รีบครับ เพราะส่วนที่เหลือต้องรอไอเนี่ยเวลร้อยไอนี่เวลร้อยไอนี่เวลร้อยนี่กะร้อยไปแล้ว ยังไงต่อ ก็คือวิ่งอยู่ แค่นั้น แค่นั้นเลย เคลียร์นะ อ่ะ เนี่ย เอาภาพให้ดูด้วย วิ่งจริงๆ เนี่ย วิ่ง วิ่งสองตัวนี้อยู่ เวลร้อยแล้วค่อยว่ากัน จบแค่นั้น อันนี้คือสีเขียว ดังนั้นหมายความว่าสีเขียวณปัจจุบัน ผมเล่นเป็นยังไง อันนี้เอาตี้แบบจริงๆให้ดูนะ ตี้เล่นจริงๆผมก็ไม่ได้เถียงว่ามันเป็น meta ก็คือคู่นี้ แล้วคุณลองดู sup ที่ผมเล่นนะ เนี่ยกด auto sup โง่ๆ ร้อยหกสิบสี่ แท็กอะก็โง่ๆเหมือนกัน ก็เล่นได้ จบไม่มีอะไรก็เล่นอยู่ เคลียร์แค่นั้น ดังนั้นหมายความว่าที่มันครบจริงๆแค่สีน้ำเงินถูกต้องครับ เอ้าสีแดงล่ะ ไม่ได้ทำเลย เพราะว่าไม่มีเงินครับ เงินอัพ overboost หมดแล้ว เงินไม่เหลือครับ ส่วนตอนนี้คือเก็บเงินไว้อัพ overboost ตัวที่เหลืออีกสี่ตัวที่กำลังจะอัพในซีซั่นหน้า แค่นั้นเลย ก็คือต่ำล้าน เกินล้านเมื่อไหร่ค่อยค่อยค่อยใช้อะต่ำล้านคือไม่ใช้ เคลียร์นะ โอเค อันดับต่อมาครับ สีขาว อันนี้คือทำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วโดยโดยเบื้องต้นนะ แต่ยังไม่สุด อันนี้คือเสร็จแล้วโดยเบื้องต้น sup อยู่ร้อยหกสิบครับ สีดำกำลังแลกตัวละครอยู่ เคลียร์นะ ดังนั้นบอกว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนเนาะ สีแดงตอนนี้แค่ขาดเงินและอัพตัวละครตรงนี้ก็ sup ร้อยหกสิบแน่นอนอยู่แล้ว หวังว่าน่าจะจบในส่วนของประเด็นนี้นะ นี่คือเรื่อง sup ที่คุณจะได้ครับ สองกับสามดาวทำไปเลยครับ จบแค่นั้น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ เอาล่ะ แล้วยังไงต่อ สำหรับตัวละครสามดาวนะครับ ที่เราจะแลกคือเป็นตัวละครที่แลกได้เท่านั้น แลกได้เท่านั้นก็คือว่าตั้งแต่ โซโลขึ้นมาทุกตัวแลกให้หมด แลกให้หมด นามิลงไปไม่ต้อง ย้ำแล้วนะ นามิลงไปไม่ต้อง เพราะลงในเกมมันได้จากหีบอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องเอาไปลงเล่นเลย โซโลขึ้นไป ส่วนที่เหลือสามดาว ตรงเนี้ยไอ้พวกนามิลงมาเนี่ย คุณจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ ส่วนถ้าเล่นแนะนำว่าเป็นโล่กับวิ่ง หมัดยา เดี๋ยวค่อยยัดเศษเอา ที่เหลือแค่นั้นจบ อันนี้แบบรวบๆสรุปนะ เพราะว่าทำคลิปบอกเกี่ยวกับ Overboost ไปแล้วคลิปนั้นโคตรละเอียดเลยนะ โอเคนำต่อมาครับ สี่ดาว ก็คือว่าหลังจากเราทำสองกับสามดาวเสร็จแล้ว ทำสี่ดาวต่อครับ แล้วเมื่อกี้เอา sup สีขาวให้ดูแล้วใช่ไหมอ่า อันนี้คือไล่ไปขั้นๆเลยนะ สองดาวเสร็จ สามดาวใช่ไหม สามดาวเสร็จปุ๊บสี่ดาว ซึ่งเราจะไล่จากเลเวลครับ เลเวลสองดาว เอ่อ rank สี่สิบ คุณจะได้ละ boost ตันนะ overboost ของคุณจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ละ ส่วนสามดาว ถ้าคุณเลเวลเท่าผมประมาณ ห้าสิบหกสิบ คุณน่าจะตกเฉลี่ยคล้ายๆผมคือ overboost แปดสิบ ถ้า rank อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ นะ คุณจะได้เท่าผมแน่ๆ ถ้าเล่นแบบผมนะ ส่วนที่เหลือคุณจะได้จากสี่ดาวครับ ที่เรากำลังจะทำต่อนะ ตอนนี้ คืออย่างสี่ดาวเนี่ย ตอนนี้ผมเริ่มแรกแล้ว อ่า แครอทเนี่ย มันสาม boost สามขั้นหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้กำลังทำขั้นสองหมายความว่าผมเริ่มเอาตัวละครลงไปเล่น ใช่ครับ เพื่อเก็บ boost ตรงนี้และอัพเป็นขั้นสอง เนื่องจากว่าจะต้องทำให้ sup มันเยอะที่สุด หลังจากนั้นอันนี้สีขาว หลังจากนั้นนะทำสีดำต่อ พอสีดำเสร็จปั๊บผมจะกลับมาที่สีเขียว ดังนั้นตามที่เห็นสีเขียวผมเลยไม่ได้เร่งรีบอะไร เคลียร์นะ และสีเขียวเพิ่งมาตอนต้นปี ดังนั้นหมายความว่าครึ่งปีนี้น่าจะแดง ต้นปีหน้าน่าจะน้ำเงิน และสีเขียวมาอีกทีคืออีกหนึ่งปีครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเลย อีกปีหนึ่งกูค่อยทำก็ได้ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ โอเค ก็จบมีเพียงเท่านี้แหละ ที่เหลือไม่ไม่มีอะไรแล้วเว้ย คุณก็เลือกเอาว่า อ่ะ มันมีอีกทางเลือกหนึ่ง คือ อันนี้คุณเห็น sup ใช่ไหมบางคนเล่นอย่างนี้เลยก็ได้ คุณเห็นไหมว่าตัวที่จัดอยู่นะตอนนี้อัพตามนี้หมดเลย ไม่เปลี่ยน กูไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น ข้อดีมีข้อเสียมี ข้อดีคือหาก meta สมมติคูซันแม่งเล่นได้สองปี สมมุติ และคุณทำ sup อย่างเงี้ยยาวๆเลยอะ sup ตรงนี้ของคุณจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแน่ๆ แต่ต้องเติมเงินด้วยนะ ไอ ดี ของคุณอะเวลาเข้าเล่นแม่งจะหนาจัดเลยอะตัวละครแม่งจะเก่งแบบเก่งจัดๆเลยอะหรือคุณจะทำสีน้ำเงินก็ได้ มองว่ารุจิอุ้ยแม่งเล่นได้ยาวเลยทำ sup อย่างเงี้ยยาวเลย เออเอาแม่ง sup ร้อยร้อยเจ็ดแปดเลย อ่า อันนี้คือข้อดี คือ sup ของคุณจะหนามากในกรณีที่ตัวละครเนี้ยมันเล่นได้ วงเล็บอ้าวแล้วถ้าตัวเล่นไม่ได้อะ sup มึงเก่งก็จบครับอ่ะผมยกตัวอย่างไม่ต้องเยอะ เอาอย่างแชงตอนนี้ของผม boost สามถามว่าสู้กราฟ boost สองได้ไหม ไม่ได้ ไม่ต้อง boost สองเวลแปดสิบ boost สองกูก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าตัวมันแพ้กราฟ เคลียร์ยัง เออ อยากให้เข้าใจว่า sup คุณดีแค่ไหน เหรียญคุณดีให้ตาย สุดท้ายถ้าตัวนี้มันแพ้ตัวนี้มันก็คือแพ้ เอาให้เข้าใจก่อนนะ ดังนั้นหมายความว่าทำไมผมไม่เล่นแบบเมื่อกี้แบบพุ่งเป้าแม่งเลย เพราะผมไม่รู้ว่าอาเช่น อย่างแชงเนี่ย คุณจะรู้ได้ไงว่ามันเล่นได้ถึงสองปี ไม่มีใครตอบได้ถูกป่ะ อืมคำตอบเดียวกันครับ แล้วคุณจะมั่นใจได้ไงว่ากราฟเล่นได้อีกสามปี ไม่รู้อ่ะแต่คุณทำแล้วอ่ะแล้วทำสีเดียวสมมุตินะ ถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะอย่างตัวแชงมาแล้วโดนกราฟตบ คิดว่าจะมีตัวมาตบกราฟไหม มีอยู่แล้วอ่ะแล้วคุณคิดว่ามีตัวมาตบคุซันไหม ถึงไม่มีตบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ต้องลำบากขึ้นเรื่อยๆ เชื่อไหมล่ะ มันต้องลำบากขึ้นเรื่อยๆครับ ดังนั้นอ่ะมันมันจะมีตัวใหม่ๆมาที่เก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ผมเลยมองว่าไอ้ครึ่งปีนี้คุซันน่าจะยืนลำบากหมายความว่าหากตอนนี้ใครมีคุซันอ่ะอาจจะมีปัญหาในตอนครึ่งปี แต่อาจจะไม่มีก็ได้ เนื่องจากคุซันอ่ะมันเป็นโล่มันเลยลำบากใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเล่นหมัดแม่งเลย คือเล่นเล่นแบบเล่นแบบกราฟอ่ะบูทธงศัตรูแทนเลย คือกูกูไม่กันธงแม่งละเพราะกันไปแม่งแม่งก็โดนดึงไงถูกไหมอ่ะคุณเปลี่ยนเลย มันเลยเป็นข้อดีของคุซันมันอาจจะไปต่อได้เพราะตรงนี้ครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวอย่างไคโดโร่เพราะไคโดโร่เนี่ยสมมติว่าวันนี้คุณโดนรุจิตบ คุณเอาไคโดโร่เล่นแบบหมัดได้ไหม นั่นแหละคือคำตอบไม่ได้ นั่นไง เหมือนเหมือนกับน้องงูอ่ะเออ พอมันไม่ได้แล้วยังไง ก็ก็มันไม่ได้ไง ก็คุณไปต่อไม่ได้ก็จบไง ก็แค่นั้นเลย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะว่า ไอ ดี ของผมปั่นยังไง ปั่นแบบไหน ไอ ดี ใหม่ทำยังไง อันนี้คือเรื่องการปั่น ไอ ดี ทั้งหมดเลยครับ จบแล้วนะ โอเค สุดท้ายครับ ก่อนจบคลิป ผมจะคุยเรื่อง ไอ ดี อ่าควรมี อี เอ็กซ์ ตัวไหนบ้าง ณ ปัจจุบัน คือเมื่อกี้ปั่น ไอ ดี แม่งแม่งยาวหวังว่าจะเข้าใจนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็น ไอ ดี ดอง หนึ่ง สอง ซื้อ ไอ ดี ควรมีตัวละครไหนบ้าง ผมจะบอกว่าจะ ไอ ดี ดองหรือซื้อ ไอ ดี ผมไม่ได้แคร์หรอก แต่ถ้าคุณมีตัวละครตามนี้คุณจะเล่นสบายครับ และผมบอกก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้คือ ไม่ต้องหา ไอ ดี ตอนเนี้ย บางคนอาจจะงงนะฮะเดี๋ยวทำไมอ่ะผมบอกว่าคุณต้องหาตอนสุดท้ายมาไอตัวสุดท้ายอ่ะเดือนเก้าอ่ะคุณหา ไอ ดี ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้โอเคไหมฟังไม่ฟังไม่ผิดนะหรือคุณจะหาในตอนที่ตัวที่สี่มาก็ได้อาจอาจจะมาเดือนหน้าก็ได้พอตัวที่สี่มาคุณหา ไอ ดี ได้เลยแต่คุณต้องมีเพชรติดมาด้วยนะย้ำมีเพชรติดด้วยนะขั้นต่ำ สองสามพัน ครับเพราะมันจะสามารถไปสุ่มตัวสองตัวหลังได้ถ้าคุณมั่นใจว่าเพชรที่คุณมีในตอนซื้อมามันสุ่มได้คุณเอาเลยแต่ถามผมเนี่ยผมยอมซื้อตอนหลังดีกว่าเพราะเอาแน่ๆสามตัวเช่นเหมือนตอนต้นปีผมก็บอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยมีกราฟมีไอโบคุซันติดมาก่อนถูกไหมแต่ตอนนี้คำตอบจะไม่เหมือนเดิมแล้วผมเลยบอกว่าเป็นการอัปเดตครับตอนนี้ไม่ต้องหาเลยถ้าถามผมนะคุณมีคุซันตัวเดียวก็ได้และมีเพชรติดมา สามสี่ พันแต่จริงๆอ่ะไม่ควรหาผมบอกไปแล้วคุณต้องหาหลังตัวสุดท้ายมาและหา ไอ ดี ที่มีครบสามตัวหลังชัดเจนยังอาจจะเป็นคิสรุคุมะนิกะโนดำไม่รู้เอามาให้ครบสามตัวหลังนะและเล่น ไอ ดี นั้นยาวได้เลยส่วนเพชรมีไม่มีช่างหัวแม่งอ่ะเพราะตอนนั้นอ่ะ อี เอ็กซ์ ที่มันเก่งคุณครบแล้วแปลว่าคุณจะเล่น ไอ ดี นั้นอ่ะได้ยาวขั้นต่ำหนึ่งปีและระหว่างหนึ่งปีคุณก็ย้อนกับที่ผมบอกเรื่องการทำซับไงพอครบหนึ่งปี ไอ ดี ของคุณก็จะเป็นแบบผมนะตอนเนี้ยเคลียร์ยัง ไอ ดี มันจะได้ไม่พังส่วนเพชรที่เหลือเนี่ยคุณก็เก็บให้ได้ทุกๆ สี่พัน แค่นั้นเองและคุณค่อยสุ่มจบแค่นั้นครับหลักการมีเพียงเท่านี้อ่ะดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอชี้เป้านะตอนนี้นะย้ำไปแล้วไม่ควรหาคุณต้องรอครับแต่ถ้าจะเล่นจริงๆเอาตอนนี้เอาแบบเผื่อเล่นได้ยาวผมก็จะบอกว่าคุซันแชงทำไมเพราะแชงมันแพ้แค่กราฟประเด็นมันคือตรงนี้ถ้าวันไหนกราฟเล่นไม่ได้แชงจะกลับมาเคลียร์ป่ะแต่กราฟทุกตัวตบมันได้มันต่างกันเอาให้เอาให้ตรงนี้นะกราฟทุกตัวตบมันได้แต่มันก็ตบทุกตัวได้มันต่างกันนะเหมือนรุจิอ่ะมันตบได้ทุกตัวแต่ทุกตัวก็ตบมันได้ไอประเภทนี้ส่วนใหญ่จะลำบากโอเคป่ะแต่ถ้ามันแพ้แค่เป็นตัวตัวอันนี้โอเคเออนะอ่ะเอาว่าเป็นประมาณนี้แล้วกันดังนั้นอ่ะเดี๋ยวขอชี้ก่อนอ่าตัวเพชรแพงเอามาให้หมดเพชรแพงก็คือแชงนิกะกราฟตอนนี้มีเท่านี้อันนี้คือเพชรแพงที่ผมนับณปัจจุบันนะแล้วก็ไอโบถ้าเป็นไปได้เอามาให้ครบสี่ตัวนี้ส่วนที่เหลือถ้าคุณอยากสบายหน่อยก็ดูเอาละกันอยากสบายในที่นี้คือเช่นสมมติว่าคุณจัดซับแบบนี้ถ้าคุณเอาแบบผม อี เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หากเอาแบบนี้คุณก็ต้องมี อี เอ็กซ์ แบบที่ผมมีหรือถ้าใครจะเอาสีแดงอาไคนุ เอส ยามาโตะแล้วก็ในส่วนของเอ่อโซโลคุณก็ต้องมีที่เหลือคุณก็ดูเอาว่าอ๋อเอ้ยคุณจัดซับแบบไหนเอา อี เอ็กซ์ แบบนั้นมาเลยโดยที่คุณอย่าสุ่มใหม่เพราะถ้าสุ่มใหม่เพชรคุณจะไม่เหลือครบ สี่พัน พอไม่ครบ สี่พัน คุณจะไม่ได้หลายเด้งครับคุณอาจจะเสียผลประโยชน์เช่นอย่างรอบนี้ไอตอนครึ่งครึ่งปีอ่ะคุณเห็นไหมว่า สมมุติถ้าใครสุ่มรุจิรอบนี้นะขั้นต่ำคุณได้สามเด้งละสามเด้งแน่ๆละหนึ่งไคโดวิ่งเด้งที่สองครับอาจจะเป็นโรเจอร์หรือคูซันเด้งที่สามก็คือรุจิแต่คุณได้สามเด้งภายใน สี่พัน เพชรย้ำตรงนี้นะแล้วไอ้สูตรเนี้ยมันจะใช้ได้ตอนครึ่งปีเหมือนกันเลยตัวห้าตัวหกผมไม่รู้อะแต่มันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเช่นอาจจะเป็นนิกะเนาะในในตู้นิกะสมมุติเฉยๆมีแชนน้ำเงินมีโอเด้งมีแม่ใหญ่อ้าวแม่งก็สามเด้งละรวมนิกะตัวใหม่เป็นสี่เด้ง สี่พัน ถ้าตีเฉลี่ยคือตัวละพันเพชรเองแทนที่คุณจะสุ่มแค่ตัวเดียวอ่ะแบบเช่นนิกะตัวใหม่มาเนาะอาจจะ สามพันแปดร้อย คุณได้ตัวเดียวเลยนะ เอางี้ดีกว่าไหมเห็นนะ สี่พัน สี่ตัวเลยอ่ะกับ สามพันแปดร้อย ได้ตัวเดียวอ่ะคุณก็เลือกเอาใช่บางตัวมันอาจจะไม่ได้เล่น เราไม่ได้เถียงเรื่องนั้นนะแต่ถามว่า ไอ ดี ที่มี อี เอ็กซ์ เยอะอย่างเงี้ยใครไม่อยากได้บ้างใช่มันไม่ได้เล่นหรอก แต่ถ้ามีเยอะอ่ะไม่ดีตรงไหน มันก็จบแค่นี้แหละโอเคหวังว่าคลิปนี้ผมน่าจะอัปเดตให้ครบทุกอย่างแล้วนะหวังว่าน่าจะเข้าใจประเด็นเด้อ